สวัสดีค่ะ milkpansa นะคะ
สวัสดีค่ะเลิฟค่ะ
กาแฟหรือชาค่ะ
ชาค่ะ
ชาค่ะ
ซูชิหรือส้มตำค่ะ
ซูซูชิค่ะ
ส้มตำค่ะ
เที่ยวหรือนอนอยู่บ้านค่ะ
นอนอยู่บ้านค่ะ
เที่ยวค่ะ
สายหวานหรือสายน่ารักค่ะ
สายน่ารักค่ะ
สาย หวานหรือน่ารักไม่รู้ อันนี้ไม่ยากอะอะไรดีอะ
น่ารักไป
เออน่ารักแล้วกัน
อืมอืม
ข้อสุดท้ายค่ะชอบจีบหรือถูกจีบค่ะ
ถูกจีบค่ะ
ถูกจีบค่ะ
โอ้
โอ้ทุก
รวมดาว
ใช่
รวม
บอกเลยว่าอ่ะก็อาจจะเป็นรวมดาวจริง เพราะว่าทุกคนมีความโดดเด่นที่ต่างกัน
<laughs> ใช
ไม่ว่าจะเรื่อง
่
character หรือว่าเรื่องลายเต้นไม่แน่
อืมอ่าไม่แน่เออก็เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นมิติใหม่ๆ
ใช่ อะไรใหม่
ของแบบ feel girl power ที่คือทุกคนมีศักยภาพเป็นของตัวเองแล้วก็จะแบบดึงศักยภาพของตัวเองแบบใน Blush Blossom นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ๆมาโชว์มารวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าจริงๆแล้วอะอย่างอย่างชื่อก็คือแล้วก็มีตัวแทนเป็นดอกไม้ของแต่ละคู่อะไรเงี้ยหนูคิดว่าพอมันมาจับรวมกันแล้วมันก็จะสวยเป็นดอกไม้เป็นทุ่งดอกไม้มอบความสุขความสดใสให้กับแฟนๆที่มาชมค่ะ
ใช่ เราคิดว่าทุกคนน่าจะ represent ความเป็นตัวเองได้แบบดีที่สุดอืม
ใช่ทุกคนตั้งใจมากตอนนี้เราก็กำลังถ่ายทำคุณวานร้านชำอยู่
ค่ะก็คิดว่าน่าจะได้ดูภายใน คิว สาม ของปีนี้นะคะ แล้วก็ฝาก Blush Blossom Fan Fest ด้วยค่ะ เป็นรวมสาวๆสิบคน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเป็นปรากฏการณ์
ใช่ที่พลังห่ญิงมารวมตัวกันทั้งสิบคน่
ใช ใช ค่ะ แล้วก็เรื่อง Girl Rule นะคะ
เร็วๆนี้
ใช่ซึ่งฝากติดตามด้วยนะคะ